สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกนะคะที่ติดตามปิ๊กทางช่องทาง YouTube นะคะ วันนี้พี่ปิ๊กภูมิใจนำเสนองานตัวนี้มากเลยค่ะ เป็นงานสินค้ากลุ่มโจทย์ ตอนนี้คือขายดีมาก ถ้าจะเรียกว่าขายดีแบบไหนก็ตอนนี้ต้องเรียกเขาเป็นคู่จิ้นกับเกงคาปิ นะเกงคาปิด้านหลังเนี้ยค่ะนะเป็นคู่จิ้นนะคะ เป็นคู่จิ้นกันนะคะ เพราะว่าพี่ปิ๊กให้เขาจิ้นกัน เพราะว่ามันไม่จิ้นได้ไงมันขายดี มันขายดีคู่กันจริงๆค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนลูกค้าอาจจะยังแบบไม่รู้ว่าเอ้ยแล้วเสื้อแบบนี้มันจะไปขายกับตัวไหน ช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ แล้วที่สำคัญคือมันเป็นการลงทุนที่น้อยค่ะกางเกงคาปีช่วงนี้อยู่กระสอบ สองพันแปดร้อย นะคะ แล้วก็เสื้ออยู่ที่ราคา สองพันแปดร้อย เหมือนกันนะคะ เบ็ดเสร็จแล้วนะคะสองกระสอบลงทุนไม่ถึง หกพัน แต่ว่าเราสามารถเปิดร้านได้เลยร้านหนึ่งโอ้โหผ้าใหม่มาก พี่ใหม่พี่ใหม่ขยับกล้องให้แม่หน่อย ขยับแพลนไปอีกนิดนึง ดูก่อน ก็พี่ใหม่มาใส่ ราวให้แม่ใส่
ได้ไหม
ในหุ่นให้แม่แป๊บหนึ่งลูกมาลูกมา
ได้ไหม
ได้ค่ะ สวยมากค่ะนะ เดี๋ยวปิ๊กใส่ และที่สำคัญคือตัวนี้นะคะ งานป้าย งานป้ายเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า งานป้ายเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูก่อนสีสดมาก เหมือนมือหนึ่งเลยอ่ะ มือหนึ่งนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในกระสอบ นะคะ มือหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในกระสอบ เนี่ยค่ะ ว้าว ซัมเมอร์นี้นะคะ ซัมเมอร์นี้อย่าปล่อยให้เสื้อยืด ยู เอส แขนยาวลอยนวล ตัวนี้ไม่ใช่แขนยาวแบบยาวแบบหุ้มปิดไปหมด อยู่ที่ประมาณ สามส่วนสี่ส่วน นะคะ อยู่ที่ สามส่วนสี่ส่วนเลยลูกค้านะคะ อากาศบ้านเราร้อนค่ะ ตัวนี้นะคะ ถือว่าเหมาะ ถือว่าใช่ เขามาเพื่อการนี้ เพราะว่าอากาศบ้านเราร้อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสามารถที่จะคลายร้อนได้คือหาเสื้อผ้าที่มันแบบปกปิด เราใส่แบบไหนเราก็ให้ลูกค้าใส่แบบนั้นค่ะ งานตัวนี้นะคะ ถ้าเรารีดแล้วจะสวยมาก ผ้าทิ้งตัวได้ค่อนข้างดีเวอร์ เนี่ยค่ะ มันก็ยาว มันจะเป็นยาวแบบยาวแฟชั่นเนาะ ตัวนี้ก็แบบว่าเปิดไหล่นิดนึง สวยมาก นะคะสำหรับสมาชิกนะคะที่ติดตามในช่องทาง YouTube นะคะ ถ้าลูกค้านะคะสนใจนะคะ ลูกค้าพิมพ์คำว่าเข้าไปใน Facebook นะคะ เพจ Facebook นะคะ เข้าไปพิมพ์คำว่าโกดังบ้าน pik นะคะ ลูกค้าจะเห็นนะ หรือไม่ก็พิมพ์ว่าโกดังบ้านปิกสาขาอารันโรงเกลือ หรือโกดังบ้านปิกสาขาโคราชก็ได้นะคะ เอาดอกๆไหมคะ คิดว่าควรจะเอาดอกๆนะคะนี่ วันนี้ดีกว่ากับโป๊ะกว่าค่ะ ว้าว ฉ่ำมงลง นะคะ ตัวนี้ทำไมถึงยกให้เป็นคู่จิ้นกับ กางเกงคาปิ ไม่จิ้นไม่ได้ คือแนะนำค่ะช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เราไม่ควรเสี่ยง ไม่ว่าจะเงินมากเงินน้อยก็ไม่ควรเสี่ยงค่ะ นะคะ ที่สำคัญคือถ้าเราจะใช้อะไรสักอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับการลงทุนขอให้การลงทุนของเราครอบคลุมอยู่ในความไม่เสี่ยงค่ะ เนี่ยค่ะกางเกงคาปิ เกรด A เลยค่ะ แนะนำให้เอาเกรด A เลยค่ะ กระสอบหนึ่ง สองพันแปด นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะขายคู่กัน เนี่ยค่ะ เสื้อยืดตัวนี้หนึ่งกระสอบมีประมาณสองร้อยตัว กางเกงตัวนี้หนึ่งกระสอบมีประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบตัว ถัวเฉลี่ยตัวนี้อยู่ที่ต้นทุนตัวละ สิบสี่ บาท ตัวนี้ต้นทุนอยู่ที่ตัวละ น่าจะอยู่ประมาณสิบ สิบสี่ บาทเหมือนกัน สิบสี่ บาท สิบเจ็ด บาทประมาณนี้ นะคะ แล้วดูถ้าขายคู่กัน งานผู้ดีผู้ดีมาก งานผู้ดีก็บังเกิดแล้ว นะคะ ขอให้นะคะ สมาชิกทุกท่านนะคะ ที่ติดตามพี่ปิ๊กใน YouTube นะคะ เปิดใจรับตัวนี้อีกสักตัวหนึ่งนะคะ ปกติพี่ปิ๊กจะชอบเชียร์ลูกค้าเสื้อแฟชั่น oversize เสื้อแฟชั่นนะคะ สาวอวบ ไซส์ปกติอะไรเงี้ยก็จะเชียร์พวกนั้น วันนี้พี่ปิ๊กขอเชียร์ตัวนี้ ปกติพี่ปิ๊กคิดว่าเอ้ยถ้าเป็นแบบยืดแขนยาวเกรงว่ามันจะร้อนไหม ไม่ร้อน นะคะ กลับดีด้วยค่ะ เพราะว่าตัวนี้ผ้าดีผ้าใส่สบาย เนื้อผ้าออกเป็นผ้ายืดเรยอนเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นใส่สบายและที่สำคัญคือ มันสบายตรงที่ว่าลูกค้าไม่ต้องซักนะคะ ไม่ต้องซักลูกค้าคือผ้าตัวนี้มันทิ้งตัว นะคะ ทิ้งตัวแล้วก็งานสะอาดด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ เป็นงานปัดเอาท์เลทเลยค่ะ อยู่ที่ประมาณโดยเฉลี่ยนะคะ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คืองานมือหนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ลูกค้าแบบเปิดใจตรงนี้นะคะ เพราะว่างานถ้าดีก็คือบอกดีค่ะลูกค้า เพราะว่าถ้าตัวไหนที่มันไม่ดีไม่อยากแนะนำนะคะ ตัวไหนดีอยากแนะนำ เพราะว่ามันหมายถึงว่าลูกค้าที่จะได้กลับมาซื้อซ้ำนะคะ เพราะพี่ปิ๊กไม่เอาลูกค้าแบบ ขอบอกเลยโกดังมันปิ๊กไม่เอาลูกค้าแบบที่แบบจรมาแล้วก็จากไป เอาลูกค้าที่เน้นแบบลูกค้าที่ซื้อแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำนะคะ การที่เราลองผิดลองถูกได้ลูกค้าลองซื้อโกดังนู้นซื้อโกดังนี้ แล้วเราก็เอามาเปรียบเทียบกันว่าโกดังไหนคุณภาพดี นะคะ เพราะว่าลูกค้ามีสิทธิ์เลือกค่ะ เงินเรา เงินเราเราจะซื้ออะไรของใครที่ไหนก็ได้ค่ะ เนี่ยดูสวยมากนะคะ เนี่ยดูงานป้ายนะ เนี่ยตั้งแต่ที่พี่ปิ๊กรีวิวมาลูกค้าจะสังเกตเห็นนะคะว่าป้ายขึ้นเยอะมาก นะคะ ป้ายขึ้นเยอะมาก แล้วก็มันเป็นแบบยืดแฟชั่นเนี่ยค่ะ ผ้า ถ้ามันเป็นผ้าแบบผ้าหนามันจะไม่แบบออกในลักษณะนี้นะคะ ลูกค้า จะไม่แบบดุ้งๆแบบนี้แน่ อุ๊ยตัวนี้สวยมาก เดี๋ยวลองกริปกับเขาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้เขาไปจิ้นกับกางเกงคาปีก่อน คู่จิ้น ก็ดูดี เนี่ยค่ะ อะไรยังไงอยู่ นะคะ ก็ดูดี อ่ะเดี๋ยวลองสีพื้นมั่ง ถ้าสีพื้นก็รีดนิดนึงแล้วกันออกมินิมอลเนาะ มา ก็ออกสไตล์แบบผู้ดีผู้ดีเทรนเทรนแบบเรียบๆง่ายๆนะคะ นี่เลยค่ะ เรียบๆง่ายๆนะคะ สไตล์ผู้ดี นี่ค่ะ เป็นยังไงคะ สวยได้ ด้วยงบไม่ถึงห้าสิบบาท ตัวนี้ถ้าเกิดเราไปขายนะคะ ตัวนี้ส่วนมากลูกค้าขายอยู่ที่ตัวละห้าสิบเก้าบาทสองตัวร้อยแต่ถ้าเกิดในห้างสรรพสินค้าเขาขายกันอยู่ตัวละแปดสิบ สองตัวร้อยห้าสิบแต่ถ้าเกิดเราขายแบบว่าเราก็เลือกตัวหัวหัวนะคะ ตัวหัวเนี่ยที่น้องไหมแขวนอยู่นั่นน่ะเขาเรียกว่าหัวกระสอบ เราก็ขายแพงนิดนึงค่ะ ขายตัวละแปดสิบก็ได้นะคะ ตัวละห้าสิบก็ได้ แล้วก็ถ้าเกิดหางๆอย่างเงี้ยค่ะ พื้นๆอย่างเงี้ยเราก็ขายสามตัวร้อยลูกค้า คือขายได้แน่นอนค่ะ ถ้าเกิดขายไม่ได้ไม่กล้าพูดเต็มปากลูกค้า ตัวนี้คือเขาขายกันมาได้แล้วจริงๆ พี่ปิ๊กถึงแบบว่าเออนะ เอาจับมันมาจิ้นกันเลยนะคะ เพราะว่า จากกลุ่มที่ลูกค้าเออพี่ปิ๊กก็ อธิบายแนะนำลูกค้า ลูกค้าก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ พี่ปิ๊กเอางานตัวนี้นะคะ ไปที่งานสัมมนาที่งาน meeting เนาะ ลูกค้าให้การตอบรับดีมากนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็เนี่ยค่ะ เอาไป เหมือนอย่างสมมุติเนี่ยค่ะ องค์ประกอบโดยรวมนะคะ การลำดับภาพนี่สำคัญมากนะคะ การลำดับภาพยังไงให้มันดู smooth ให้มันดูสวยงาม แล้วก็ให้คนที่ติดตามเราได้มากกว่าการที่เขาสบายตาเอาอย่างนี้ ดูสบายตาดูแล้วแบบเออน่ากดไลค์ให้ดูแล้วแบบเออดูน่าติดตามดูแล้วอ่าไม่ได้แบบเจาะจงขายอย่างเดียว นะคะ เสื้อผ้าเสื้อผ้าพวกนี้มันตอบโจทย์ยังไง สำหรับส่วนตัวพี่ปิ๊กนะคะพี่ปิ๊กคิดว่าผ้าพวกนี้ที่เขาฮิตกันทางทวีปยุโรปเพราะว่าผ้าตัวนี้คือคน ทางทวีปยุโรปส่วนมากไม่ค่อยรีดเสื้อผ้า เขาสะบัด ปุ๊บเวลาตากเขาสะบัด แล้วก็แค่นั้นจบมีคนไทยนี่แหละค่ะไปทำงานกีบงมเลย แต่คนต่างชาตินะคะเขารีดแล้วก็ก็สะบัดฟึบเท่านั้นนะคะไม่ได้รีดคือซักเสร็จก็สะบัดแค่นั้นค่ะ ก็มีคนไทยเรานี่แหละค่ะกีบบุ้งเลยค่ะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะไม่ได้แบบไม่มีข้อมูลแล้วมาพูด ค่ะอ่ะอีกรอบหนึ่ง หนึ่งกระสอบนะคะหนึ่งกระสอบอยู่ที่ราคา สองพันแปดร้อย บาท สี่สิบห้ากิโลมีประมาณสองร้อยตัวโดยเฉลี่ยผ้าเป็นผ้าเนื้อบางเป็นผ้ายืดผ้าสะดุ้งไม่มี แล้วจะพูดทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเนี่ยนะคะเป็นแบบผ้าบางๆนะคะ ที่สำคัญคือเป็นงานเหมาะที่ขายทุกฤดูค่ะฤดูหนาวได้ฤดูร้อนได้ฤดูฝนได้โดยเฉพาะฤดูร้อนนะคะสิ่งแรกเลยที่ถ้าสมมติว่าคุณไปขายตามตลาด outdoor นะ ถ้าเกิดคุณไปขายคนแรกที่จะมาซื้อเวลาคุณตั้งร้านก็คือกลุ่มลูกค้าที่เป็นแม่ค้าด้วยกัน เพราะว่าอากาศมันร้อนเขาก็ต้องหาแบบเสื้อที่มันแบบเออปิดคลุมนิดนึงไม่ใช่แบบพอร้อนแล้วไปใส่เสื้อกล้ามอันนี้ก็ไม่ใช่ก็เกินไปนะลูกค้าเดี๋ยวปิ๊กให้ดูแบบใกล้ๆนะคะแล้วลูกค้าค่อยตัดสินใจนะคะปิ๊กอย่างที่ปิ๊กบอกเลยนะคะว่าการนำเสนอภาพสำคัญมาก ถ้าเกิดเราเน้นกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มลูกค้าออนไลน์นะคะการลำดับภาพถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะคะอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญเพราะว่า ปิ๊กมองเล็งเห็นไปถึงความรู้สึกของตัวเองค่ะเวลาที่เราจะเลือกซื้อ อ่าเลือกซื้อเสื้อผ้านะคะเพจใดเพจหนึ่งเราต้องดูจากภาพก่อนภาพสะดุดพอที่จะให้เราเนี่ยนะคะหยุด กดไลค์หยุดติดตามหยุดซื้อไหมภาพนะคะบางครั้งนะคะเป็นเสื้อผ้าชนิดเดียวกันค่ะ นะคะเป็นเสื้อผ้าชนิดเดียวกันเป็นเสื้อผ้าที่ ออกมาจาก โรงงานเดียวกันแต่เพียงแค่ว่ามันมาถูกลำดับภาพถูกจัดเรียงนะคะแบบที่มันต่างกันนะคะการชวนซื้อต่างกันมาก เวลาสมมติเราเปิดร้านนะคะต้นไม้สักต้นหนึ่งต้นไม้ต้นนี้พี่ปิ๊กรู้สึกว่าวันนั้นจะซื้ออยู่ที่ต้นละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ช่วยเพิ่มสีสันช่วยเพิ่มความสดชื่นให้กับ background ของเราเป็นอย่างดี นะคะหมวกสักใบหนึ่งสำหรับช่วงนี้ summer ก็ควรจะมีนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือไม้แขวนค่ะไม้แขวนก็เป็นอีกหนึ่งนะความสำคัญนะคะบางทีไม้แขวนเป็นแขวนแบบเสื้อผ้าทั่วไปอะไรเงี้ยพอเวลามาแขวนนะความแตกต่างเกิดขึ้นแน่นอน นะคะความแตกต่างเกิดขึ้นแน่นะคะมาเดี๋ยวปิ๊กมารีวิวให้ดูทีละตัวอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ อ้าวมาเลย อ่ะนะคะ นี่เลยค่ะ กระสอบละ สองพันแปดร้อย บาทลองดูซิว่า มันตอบโจทย์ไหมนะคะสำหรับพี่ปิ๊กคิดว่า ตอบโจทย์มาก นะคะสีพื้นก็มีค่ะสีพื้นคล้ายอยู่แล้วค่ะสีพื้นสีลายคละกันอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ สีพื้นมีนะคะไม่ใช่ว่าลายทั้งกระสอบแต่สีพื้นก็คือพื้นที่สวยค่ะ ไม่ใช่พื้นไม่สวยนะคะเนี่ยค่ะ สีพื้นก็เดี๋ยวค่ะถ้ารีดมานะคะก็กริบเหมือนกัน นะคะถ้ารีดมาก็คือสวย เนาะโอเคค่ะฝากไว้สุดท้ายนี้ค่ะนะคะสำหรับนะคะสมาชิกนะคะที่นะคะติดตามพี่ปิ๊กนะคะทางช่องทาง YouTube นะคะฝากด้วยแล้วกันค่ะอย่าลืมนะคะกดติดตามที่เพจด้วยนะคะเพจโกดังบ้านpikค่ะพี่ปิ๊กก็มีรีวิวสินค้าสวยๆ sale sale โดยเฉพาะช่วงสิ้นเดือนนะคะพี่ปิ๊กก็ลดล้างเซลล์นะคะให้กับลูกค้าให้กับสมาชิกที่ติดตามยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแบบว่าสับตะไคร้ด้วยนะคะเพราะว่าจะได้แบบไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ค่ะโอเคค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเรียกว่าเสื้อยืด ยู เอส แขนยาวแต่จริงแขนไม่ยาวนะออกประมาณสามส่วนอย่างที่เห็นเลยค่ะนะคะสวยๆรอคุณอยู่ค่ะรอให้คุณเอาไปต่อยอดค่ะหนึ่งกระสอบสามารถทำกำไรได้มากเกินกว่าทุนที่คุณซื้อมาแน่นอนนะคะฝากด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะอย่าลืมนะคะแล้วก็ดูถ้าเกิดมันสวยยังไงช่วยคอมเมนต์มาที่ใต้โพสต์ด้วยใต้คลิปด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ปิ๊กพี่ปิ๊กจะได้แบบมีกำลังใจทำคลิปดีๆให้กับพวกคุณได้ดูกันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ